สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาหาหน่อไม้คือเก่าเลยจ้ะ สภาพป่าหน่อไม้จ้ะ บ่ต้องจักไปทางไหน พกไปนี่แหละพี่น้องเลย น้ำก็ไหลหน่อไม้ไฟป่านี่ เดี๋ยวไปรุ่นกันจ้าเมื่อวันนี้เฮาสิหมานสำใด ก็สิหมานแหละพี่น้องบ่ต้องเจอแล้ว บ่ต้องยัง <laughs> น้ำอยู่จ้ะน้ำไหล บ่ต้อง
สวัสดีครับ เข้าป่าพี่น้อง
เข้าป่าคือเก่า
หาหน่อไม้ไผ่ป่า
ไม่ใช่ป่าเนาะ
ไม้ไผ่ป่า
หน่อบักใหญ่เลย หน่อแรกแหกหมานของเฮา
อยู่ทางไหนทางนี้บ่
ทางหันแหละบัดตอง เห็นบ่คะดิ ลึกโพดว่าใครวะ มันไม่ได้อยู่บ้านฮัน มันเก๋ จือหน่อแรกอะ ใหญ่ขนาดหมานเลยจ้า ไปจ้าพี่น้องไปหาต่อ รู้สึกสิหมานอีกแล้วจ้า เห็นใกล้ๆเลย น้ำ หาไม้นี่ต้องหาเสียมยาวๆเนาะบ่ต้องเนาะ
หก
หกจ้ะ ป้ามื่อนี่ เจอเฮาคนมาเจอหน่อใหญ่โลด เด็ น้องงามปานนี้ งามแล้วมาแล้วไปหาต่อจ้า แหงพี่น้อง จ้ะ ยาวจ้าบัดนี้
ครับไปดู
ยับก่อน เผาได้รุ่นนี้เนาะบ่ต้องเนาะยาวแล้ว เจอสองหน่อพี่น้องใกล้กัน เขียว เป็นหน่องามๆมือนี่ ที่เราได้มา ไปจ้ะหาต่อ เจออีกอันนึงแล้ว งามๆ หน่อตั้งแต่เกิกอยู่ หน่อบักใหญ่ อันหันอันน้อยบ่ปอตองเห็นอันนึงปลายมัน ปูน้อยบ่
นี่บ่
เออ น้อยเนาะ
น้อย
ไม่เพิ่นใหญ่กะ
สองคนโห
โอ้เพิ่นยังน้อยอยู่ เด็กทางผู้กันเนาะ หลายเนาะ ไป งามขนาดหนอนนี่กะ คนบนนู้นบ่ตองข้างล่างบ่มีบ่ มันอย่างต่ำอย่างต่ำตึก ไม่บ่
เงาไหม
บ่ ไปซะ อืบ
ฟังนี่ดิ
นับไป
ตัวตัวนึงนี่บ่
โอ้เดี๋ยวบ่ต้อง คุณตรงนู้นค่ะ พี่น้อง ลุ้นกัน ถ้ามันเห็นหน่อแบบนี้ต้องขุด
น้อยน้อย
บ่ใหญ่ปานไหนเนาะ
อืม บ่
เอาบ่ต้องเอาใส่ฮะ ตัวนี้เดี๋ยวสะบ่ต้องมึงเนาะ นี่ แข็งบ่
แข็งแข็ง
ไปซะ
ไม่ได้
เจอหน่ออีกแล้ว งามฮะ งามงามงาม
ไปอีก
พี่มาเบิ่งนู่นตัวนี้ได้แน่ใหญ่อยู่ได้ เนาะ บ่ต้องเอาเสียมมาขุดเบิ่งว่ามัน มันอยู่ หม่องใดมันอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในถ้าอยู่ข้างนอกก็บ่ได้
น้อยบ่
ถ้าอยู่ข้างนอกมันสิน้อยเบิ่งเนาะ เสียมขุดเบิ่ง ถ้าอยู่ข้างในหาได้ เป็นไงอยู่ข้างนอกบ่
เออได้แค่นี้บ่เอา
ถมไว้
มันใหญ่กว่ามืออื่นนี่
พี่น้องแคมน้ำ สุ่มหน่อไม้ แคมน้ำก็มีจ้ะตัวข้างในก็มี ข้ามฟากเบิ่งฟากคุณเนาะ
เยอะแยะ
สุ่มหน่อไม้เยอะแยะจ้า
กินอยู่นี่ไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
ว่าฝนตกจังหน่อยน้ำก็ท่วมแล้วก็หาบ่ได้เลยจ้ะ หาได้แต่ช่วงนี้ ฝนตกซุกน้ำก็ท่วม
ไม่ไปปลูกเด้อ ป้าไม่วิ่งปลูกน้อง
ป่าไม้ธรรมชาติด้วยจ้ะ เป็นป่าชุมชน หากินได้ ไปจ้าไปรุ่นกัน งามขนาดนอน โอ้อ่อนขนาดนอนบ่ตรงเนาะ
เออเอาบ่ได้อีกมันติดเลย
ติดไม้
เสียดาย
นี่เอาอ่อนๆนั่นละ
ได้แล้วนี่
งามขนาดเลย งามงาม เบิ่งขึ้นน้อยๆเนาะ
อืม ยาว
ออกมาแล้วบักใหญ่ ไปบ่ได้ค่าน้ำ ได้หลายแหละ นี่เฮา มาต้อง
อยู่ลึกแท้ ลึกบ่เห็นเนาะเพิ่นเอาก่อน ได้บ่
อีกสักมันค่ะ
เหลี่ยมมัน
อืมน้องบักใหญ่
หน่อเดียว
พื้นที่แคบๆเลยพี่น้อง
ออกมาได้บ่บัด ไปเรื่อย
ได้ นี่ เอาก่อนพี่น้อง เอาบ่ต้องเอาเนาะ ความทุลักทุเล มันหกจ้ะ
น้ำ
หนาม
มือบ่ถึง
อ๋อ
มันขวางนะถ้ามันออกมาตรงๆก็ได้หรอกเนี่ย
หาวิธีเอาก่อนจ้ะ อ๋อนี่ใหญ่ขนาดเลย ไหนบ่ต้องมาฮะแหละ จับเนาะ
นั่นดิบ่แม่นบ่นี่
โมเมนต์หน่อตาย อ๋อ งามขนาด ทางในบ่มีบ่ ซุ่มซุ่มบ่ตรง โอ้โห เดี๋ยวสักใครเขาเคลียร์ก่อน
เอาไปจ้ะซับเอา หน่อไม้
หน่อทางในพี่น้องพกขนาด หน่อว่าไง โอ้ยเสียงซับอ่อนขนาดเลย ข้างบนบ่ตอง โอ้ยบักใหญ่เลยผู้ ดี
ออกมาได้ปะ
มาได้เลยทั้งพี่ ดีเดี๋ยวสักใครเอา
ทุลี
มันหก
ได้
งามขนาด โอ้ยหอยพระเจ้าซับ หายก็ อ่อนขนาด
หน่อนี่
ขาดแล้ว ดีเนาะ เอ้ยมือนี้ได้แต่หน่อยใหญ่ๆปานเลือกเอาเนาะเห็นแต่หน่อยใหญ่ๆ
เลือกเอาเลยมัน แถวนี้เดี๋ยวเห็นเดียวเห็น
ใส่บ่ต้องบ่มีมีแต่ตะปูมันให้ดิ
ไป ก็
งามมาก ลงไปเนาะบ่ต้อง
ที่น้อยนี้
ลงไปลึกๆเนาะ อ่อนๆมันจะอยู่ข้างล่าง
น้อยใหญ่พี่น้องมัน
โอ้ฮัลโหลแหละฮัลโหล
จริงลึกกว่านี้ได้เด้แต่ว่าปิด
หมดแล้ว
เม็ดนะแค่นี้
หมดละ ทุกโคนละ
เนี่ยเขากินกัน อ่อนน้อยไฟป่า
หน่องามงามมือนี่ มานมานมาน
ดิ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 ยังยังยัง
ใส่
เบิ่งยันแม่น
ยุงก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ
นี่พี่น้อง นี่นี่นี่
สิได้
เป็นปลายเพิ่นเลย
สาวไข่ขออ้อม ขออ้อมก่อนเด้อจ้ะ
มันยังปานใดแต่เอาเอาได้แล้ว เหี่ยวมัน นี่ดิเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหม
ขุดข้างล่างเลยบ่บ่ต้อง
งัดขึ้นเลย มันพกแบบ
ทางพุ่นทางพุ่นจะก็มีอีกเนาะ
พกหลายนี่สิ
เนาะ เดี๋ยวต้องอ้อมก่อนจ้ะ
พกกับเนาะลึก
น้ำได้บ่ต้องเลย
ดิ ได้แล้ว
เดี๋ยวอ้อมก่อนพี่น้อง เข้าไปอีกเข้าไปอีกเออนั่นแหละ
โอ้โห
แก่บ่ เออ ต้ม มีบ่ ไม่มีเนาะ ยังบ่ต้องเคลียร์ออกมา โอ้เสาไข่หินสุ่มผู้พี่น้อง ต้องให้บ่อตรงทางก่อนเข้าบ่ได้ พก งามงาม เกิดสิทางได้ ว้าย
หน่อนั่งดิน
งามแต่แท้
ตัวนี้ก็แม่น
ตัวนี้ก็แม่นฝั่งเขาก็แม่นบ่ต้องเลยเห็น เอาง่ายไปหน่อยเลยพี่น้องทุลักทุเล งามงาม ตอนนี้เอาไปได้บ่ต้อง
นี่มาพี่
ให้บ่สาขาเนี่ยไปพุ่นบ่
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึง
นอนอยู่ทางพุ่น
อุ้ย ภาพมัวขออภัยด้วยพี่น้อง
ก่อนนั้นก็
โอ้งามงามงาม
เอา
นี่ตัวนี้กะ ข้างพุ่นก็มีบ่ต้องเอ้ยเคลียร์มึงอีกเนาะ มันหลายได้สูบนี่ข้างในค่ะ ไปไปเอาฝากพุ่น ขอซูมพี่น้องเบิ่ง ไก่จะถ่ายใกล้บ่ได้ เข้าบ่ได้หก อืม คนซับกับเข้าใกล้บ่ได้คือกัน นี่พี่น้อง มันบักง่าย ลงบ่ต้อง ใหญ่สำใด ปอดพี่น้องบักใหญ่
งาม
งามขนาด ต้องซับเอาตัวหันก่อนแล้วค่อยมาซับเอาตัวนี้ โอ้ย ฝากผู้บ่มีบ่ต้องเคลียร์มึงเนาะ ฝากผู้เออฝากนั่นแหละ
อืม
มามาซับมาซับทางนี้เจ้าบัดนี้ต้องซับทางพี่ ยับมา มันมีตัวนี้น้ำนี่ได้อยู่บ่นี่ตัวนี้ เห็นแต่หัวนี่ นั่นแหละ ได้อยู่เนาะ
ใช้เงาเพิ่นไปทางไหน
เงาทางเจ้าหั่นแหละน้อยพูดบ่
น้อยน้อย
น้อยเอาตัวพุ่น ตัวน้อยไว้ให้เพิ่นใหญ่ก่อน โอ้ย บ่ต้องซับอ่อนขนาด อ่อน อ่อนแวบเลย งามงามงาม งามขนาด อวบอวบ นั่นแหละ
อ๋อ นี่เหรอ
นั่นแหละ สองอันกองกันอยู่ บนข้างในก็ได้ หาอีกเขาจ้ะ มือนี้มีแต่หน่อใหญ่ๆด้วยจ้ะ
มันเลือกเอาเนาะ
ปัดเลือกเอาเจอแต่หน่อใหญ่ๆมือนี้
น้อยเบา
คนก็คือบ่มีเนาะบ่ต้องเนาะไป
เนื้อ
เมื่อจ้ะ
เปียกเบิด มันหมูบ
เดี๋ยวคลิป คลิปนี้ก็พอแค่นี้ด้วยจ้า จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกะเลิง Channel นี่ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ